สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาตึกสะดุ้งอยู่ที่ บ้านดอนแดงครับ มื้อนี้ก็ คนบ่หลายครับมื้อนี้ ตึกปลาอยู่ข้างนาปังนี่ครับ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งบรรยากาศข้างในกันเลยครับ บรรยากาศฝายดอนแดงครับมื้อนี้
นี่จะมาตั้มอยู่ฮั่นมามามาพออันผู้อยู่นี่แล้วโอ้ย
คนบ่หลายปานใดนะครับ
ตั้งภาพมาแล้วจี
เขาลงพร้อมกันหลายบ้านโพด คนก็เลยบ่มี
เออ ว่ามันสอง สามบ้านพู้นบ่ สองบ้าน สองสาม
อ้าวลงแล้ว
อ้าว โอ้ย ได้สะดุ้งเลย อยากตึกเด้ น้องของยายจ้อย พู้นเสื้อแดงไป
ปลากระโดดดีอยู่ล่ะทางพุ่นน่ะ ตึกปลาแบบเงียบๆมื้อนี้ คือสิได้โดนอยู่ดอก <laughs> คนบ่หลาย ครับ ลมมันแรงครับมื้อนี้
ฟัง ฟัง เป็นสายห้อง
อืม ดินมันหล่ม
มาลงเลยแม่ยังสูบยาเฉยอยู่ตั้งนั้น
อันตัวใหญ่บ่อนต่ำๆมันไปทางใดเบิดล่ะ
เอาเจ้าเจ้าพี่น้องมันไผมันมัน ฮะ บ่เอาได้การขนาดเราบ่พอเลยเนาะ
อืม
เออ ไม่ โอ้คันไปเขียนที่น้องไว้ลมมันพอถืออยู่ดิ ห้าสองสามนิ้วนี่เนาะ เออไปเขียนปลาดุก
ก็ได้อยู่หั่นน่ะปลาก็ได้
เจ้ามูดเสื่อนใส่น้ำตัวน้ำแต่มันนั่น ว่าถือปลาถือตัวตัววันใส่น้ำมัน เนี่ยถืออะไรดิ โอ้ยเทมันเนาะ
ปลาหยังนะเฮ้ยปลาตองบ่
ตองแก๊บ
ตองน้อย
ก็ยังว่ามันไผมันมันยังว่า
เอ้ยพี่น้องเอ้ยปลา แต่ผู้ใดผู้บ่ได้ครับมื้อนี้ ลมก็แรงครับพี่น้องเอ้ย อืม ปลาตักบาทเดียวเลย เต็ม พุ่นนะ เต็มแนวตักเลยครับพี่น้อง เทื่อเดียว นะ เพิ่นก็พอได้เก็บอยู่เด้อครับนั่นนะปลา ตักเอาตักเอาอยู่ อ๋อ ปลาเลยครับนั่น เอ้ได้ปลาแล้วครับพี่น้อง ปลายังครับงานนี่ปลายัง ปลายังมันโดดออกมาหันนี่ ปลาคอ เอ้ปลามันก็เต้นอยู่ ที่ว่ามื้อนี้ลมแห้งนะครับพี่น้อง ก็สิมีเสียงลมเข้ากล้องแหน่จักหน่อยมื้อนี้ หมานขนาดเลยผู้นี้ อืม หลุดซ้ำตักได้แล้ว โอ้หมดซ้ำ ยกวันนี้ ตอนนี้ก็บ่ได้อีกแล้วครับเป็นปลาตัวน้อยๆมื้อนี้ โอ้ ตึกแหหน่อย ได้ปลาครับพี่น้อง นี่ เสี้ยนแหหน่อยครับพี่น้อง มันได้ปลาได้บางหันนี่
บักชิกโป บักชิกโป พ่อบักง่ายกับบักหน่อยเนาะ ง่ายหน่อยละง่ายได้หลาย พ่อพ่อพ่อเลิศง่ายได้หลายปะ เดี๋ยวพ่อจะพึ่ง
ปลาเสียบสะดุ้ง ปลาหัวเสียบอยู่สะดุ้งเต็มนี่พี่น้อง
นึกว่าสิรุดก็ไม่รู้แต่ว่านะ เจ้าไหนอีกเจ้าอีกมันมันมัน มาหรือเปล่าต้อง ต้องจอดบอกวันก่อนเลย
เพิ่นได้ปลาตองแล้ว
พ่อต้องจอดว่า แกแต่ว่านั่นนะพ่อ อ๋อเอามือออก
ครับเสี้ยนแหเพิ่นครับพี่น้อง สะดุ้งบ่ค่อยหลายครับพี่น้องมื้อนี้ แหหลายครับ คนหน่อยๆครับมื้อนี้มันลงพร้อมกันหลายบ้านครับ ก็ถ้าลุ้นถ้า เบิ่งนำกันเด้อครับพี่น้อง ว่ามันสิมีปลาใหญ่ขึ้นมาให้เห็นบ่มื้อนี้ มีแต่ปลาน้อยๆเนาะมื้อนี้พี่น้องเอ้ยมีแต่ปลาตัวน้อยๆ หาลุ้นปลาตัวใหญ่ครับมื้อนี้ โอ้กัด เป็นปลาน้อยนะครับพี่น้องมื้อนี้ปลาสะแยงหลายครับ
ได้ให้สันที่มาส่งเลย มันได้ไป ไปโลกเฮ็ดอีหยังอยู่
โอ้เพิ่นได้ปลาค่อใหญ่แล้วพี่น้องทางพุ่นน่ะ กำลังใส่ของอยู่ <laughs>
บ้านแตก มันบานบ่แตก
ปลาก็บ่ค่อยมีปานใดครับพี่น้องมื้อนี้ ส่วนมากสิเป็นปลาน้อยก็ พอได้เก็บอยู่ครับ สะดุ้งเพิ่นบ่หลายครับมื้อนี้นับสะดุ้งก็ได้เลย สะดุ้งประมาณสิบกว่าด่างมื้อนี้ น้ำมันน้อยครับ
ใช่เห็นรูปไปเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้ผู้ใดได้ปลาค่อใหญ่มาเบิ่งแหน่ <laughs> อันนี้พี่น้องมันก็ได้อยู่นะปลาตอง ปลาตองน้อย ครับตัวปลาครับ หลุดไปซ้ำโอ้ย เสียดายเนาะ นี่ครับเพิ่นได้แล้วครับนี่ ปลาครับ มันก็พอได้อยู่ครับผู้นี้เพิ่นได้ดีกว่าหมู่ครับ แต่ว่าแนวตักเพิ่นมันตื้นครับมันหลุดออกเบิด อืม บัดนี้เอาใส่ในนี้ไว้ อย่ามันหลุดอีก
บานเลยแบบเดียวหามึงบัดผู้ใหญ่บ่ทันได้เปิดคือหาวแม่งแท้
ครับ ปลา ยกยก
แดงอยู่หั่นละ ตอนมันตั้งหัวป่าใหญ่หั่นละมันขาด เออ มันไปเกาะต่อหั่นละแม่
<laughs>
แนมก้นแน่เด้อ กันก็ไม่ใหญ่เฮ็ดใหม่พุ่นละข่อยก็ได้ พ่อยกมันเป็นหยัง
ไม่ไม่ไม่คือไม่ขึ้น ไม่
โอ้น่ะรอดแผลโดดปุ้งปังปุ้งปังอยู่จอยเอ้ยปลาขาวหน่อย